ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ IT Everytime ทางช่อง IT Everytime และ 108share นะครับ คลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคในการประหยัดพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลของ iPhone iPad เท่านั้นนะ เรายังไม่มั่นใจว่าใน Android มีฟังก์ชันนี้ให้หรือยังนะครับ โอเค ก็วิธีการนั้นก็คือการแคปหน้าจอเพื่อส่งให้เพื่อนดูเป็นหลักฐานนั่นโน่นนี่ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเราจุดประสงค์ของการทำแบบนั้นเนี่ย คือเพื่อส่งให้เป็นหลักฐานอ่ะส่งให้เพื่อนดูเฉยๆว่ามันเป็นเรื่องราวมันเป็นมาอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น คนนี้พูดแบบนี้อะไรอย่างนี้จริงๆนะ แค่ชั่วขณะประโยชน์ของมันคือแบบชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแคปแล้วก็บันทึกเอาไว้ในหน่วยความจำของตัวเครื่องเลยนะ โอเค ก็เราจะเพื่อความง่ายนะครับ เราจะเอาหน้านี้เลยนะหน้าจอนี้เลยนะแชร์เทคนิคง่ายๆนะ ในการแคปหน้าจอของ iPad นะครับ ลากทะแยงจากมุมซ้ายล่างขึ้นไป แบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ กดแชร์ เสร็จแล้วก็เลือกผู้รับได้เลยนะครับอย่างเช่นหน้าที่นี้เราขอเลือกสมมติเลือกเป็นอันนี้ คือผู้รับตรงนี้มันจะมีแบบว่าเราเพิ่งส่งให้กันใช่ไหมเราติดต่อกันเรื่อยๆ มันก็จะแนะนำขึ้นมาให้ แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงใจเรานะครับ และมันไม่ได้อยู่ในแอปพลิเคชันนี้ด้วย ซึ่งก็คือ Line นะอาจจะอยู่ใน Messenger เนาะหรือว่าอยู่ในอีเมล หรืออยู่ใน Messenger ของ Facebook ก็เลือกก็เปลี่ยนก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดเลยนะฮะสมมติเราเลือกอันนี้นะเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราก็แค่กดแชร์เสร็จปุ๊บทำยังไงต่อครับ กดนี่เลย กดลบ interface หรือว่าหน้าจอเชื่อมประสานผู้ใช้เนี่ยใน iPad กับ iPhone จะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าคอนเซปต์ก็คือคล้ายๆกันนี้นะถ้าไม่เชื่อนะครับ เราลองเข้าไปดูในlibrary ใน Photo นะครับนี่รูปล่าสุดของเครื่องนี้คือรูปนี้ ซึ่งไม่มีรูปแคปหน้าจอเมื่อสักครู่นะฮะเราก็ประหยัดไปได้หนึ่งภาพหนึ่งไม่รู้กี่เมกนะซึ่งก็อย่าประมาทนะครับ ว่า เอ้ย มันแค่นิดเดียวเอง เก็บไว้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ นิดเดียวหลายๆ ครั้งเนาะ มันก็เป็นภาษาอีสานเขาเรียกว่าขโมยน้อยขึ้นเฮือน เป็นภาษิตเนาะ สุภาษิต หรือว่าคำพังเพย สักอย่างหนึ่ง โอเค anyway นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ เหมือนเดิมชอบไลค์ ใช่แชร์ แคร์ซับนะครับ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ